สวัสดีครับแฟนๆชุดขยันนะครับมาฮานอยวันที่ 14 นะฮะเดี๋ยววันนี้ให้ดูผลของวันที่ 13 อีกเช่นเคยนะครับ วันที่ 13 นะฮะ นอย พิเศษ พิ ธรรมดาแล้วก็ V นะฮะ ผลคือ 20576 นะครับ 05มีครับมี 05 มีแน่ๆฮะ กลุ่มที่ 3 นะครับ 05 76 ไม่มีนะฮะ ที่295แล้วก็63ครับ95กลุ่มที่3อีกนะครับ63ส่วนนี่ครับ นอย VP 26251 62ก็อยู่ตัวเด่นตัวนี้นะฮะ กลุ่มที่1นะครับ นี้263นะ62ตัวชนเด่นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เข้าอยู่เนี่ย1ตัวเข้า1นะครับ2 3 4ขาดไป2นะครับ นี้ก็เป็นกำไรแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูวันนี้กันนะวันที่14นะว่าจะได้เลขตัวไหนนะครับ ทิศทางเป็นยังไงนะครับ ตามไปเลยครับ ตามไปเลยครับ เลขได้มาแล้วนะฮะ วันนี้จะได้สักแค่2ชุดนะฮะ2ชุดเด่นนะครับ กลุ่มที่1 37นะครับ ถ้ามีหลัก7ก็อยู่37ตัวเดียวนะฮะ กลุ่มที่2นะครับ28 21 25 26 29นะครับ81 85 86 89นะครับ15 16 19นะครับ56 59แล้วก็69นะครับ เอ๊ะทำไมมันน้อยจัง1 2 3 4 5 6 2 8 1อ๋อเลข4หายไป เลข4หายไปนะครับ มี2 4 8 4 1 4 5 4 6 4แล้วก็94นะครับนี่ต้องเป็นแบบนี้นะ1 2 3 4 5 6 7 7ตัวนะครับ วันนี้เราเด่นกันที่ เลข7นะครับ7นะฮะ อันนี้เป็นลูกย่อยมาอีกนะ1 8 9 2 1 1 8 9 2เราจับให้ดูกันนะครับ เด่น7ตัวเดียวนะเด่น7ก็มี3 7นะครับ1 8 9 2นะลองดูนะครับเลข1นะฮะ2 1 8 1 1 5 1 6 1 9นะครับ1 4 8นะครับ เลข8มี28 28นะฮะ1ไปแล้ว85 86 89 84เลข9นะเหมือนจะหมดแผงยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เลข9นะครับ29 89 19ไปแล้วนะฮะ59 94นะครับ ส่วน2นะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ส่วน2ก็มี26 21 25 24หมายเลขมันเยอะจังเขียนไปเขียนมานะ เอาเป็นว่าในชุดนี้แล้วกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 22ตัวนะครับ จะเข้ากี่ตัวนะวันนี้ปกติก็3 4 3 4 5ครับยังไม่มี6นะฮะ นะครับก็มีประมาณนี้นะที่เด่น84มี84 83 85 75 35นี่ครับที่ ชนเด่นก็มี85กับ84นะครับ ชนกันมีเท่านี้นะ โอเคครับวันนี้ก็ไปลองพิจารณาดูนะฮะสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ ฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับตัวเลขมีเข้าไม่หลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการรับข้อมูลด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ